แล้วในส่วนของตลาดเมืองไทยครับ Great Wall วางตัวเองไว้อยู่ใน position อยู่ในระดับไหนครับเท่ารถญี่ปุ่นเหนือกว่าญี่ปุ่นหรือว่าอยู่ในกลุ่มไหนครับผม
คืออย่างนี้ครับคือเราเองตั้งใจจะมาเติมเต็มช่องว่างทางการตลาดนะครับในการที่จะนำผลิตภัณฑ์นะที่มีนวัตกรรมในระดับโลกให้กับคนไทยเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงได้นะครับนี่คือตำแหน่งการตลาดนะครับรถทุกรุ่นที่เรามีเนี่ยนอกจากตัวนวัตกรรมที่มาจากในเรื่องของ เอ็กซ์ อี วี ที่เราบอกแล้วว่าเราเป็นผู้นำแล้วนะครับจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่คนไทยนะครับในกลุ่มที่เราโฟกัสไว้เนี่ยอาจจะไม่เคยคิดเลยนะครับว่ามันเข้ามาอยู่ได้ในรถใน segment ที่เขาเขามองหาอยู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจนะครับแล้วเราคิดว่าเราจะมาเติมเต็มใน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 ส่วนนี้ครับ
ในส่วนของ Product ที่ขายในไทยครับปีแรกเนี่ยเราวาง Market Share ไว้เท่าไหร่ครับพี่แล้วก็ถ้ามาครบเก้ารุ่นแล้วในสามปีเนี่ย Market Share เราจะอยู่อย่างไรแล้วเราจะขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาดรถ อี วี เหมือนอย่างตอนนี้ เอ็ม จี เขาเคลมว่าเป็นอยู่ของเราเองเนี่ยเราเดินในกลุ่มนี้เราจะตั้งเป้าอะไรอย่างนี้ไว้หรือเปล่าครับ
ครับผมตอบอย่างนี้นะครับว่าถึงปีแรกเนี่ยเราจะโฟกัสมากๆในเรื่องของมิติการรับฟังเสียงของลูกค้านะครับอันนี้เป็นโจทย์หลักถ้าเราพูดอย่างเดียวว่านี่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์แล้วเรายังละเลยในส่วนนี้นะครับมันคงไม่ใช่นะครับเราจะดูทุกมิติเลยในเรื่องการรับฟังการยอมรับสินค้าคุณภาพสินค้านะครับที่ไปถึงลูกค้านะครับในช่วงแรกนะครับตัวเลขการขายอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเลขที่เราตั้งนะครับแต่นะครับทุกๆ segment ที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับเราตั้งใจเลยว่ารถของเราเนี่ยจะต้องเข้าไปเป็น top of mind หนึ่งในสามนะครับในใจของลูกค้า
สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand dot tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมประถมครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในการเล่าข่าวครับ เพราะเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ บริษัท เกรทวอลล์ มอเตอร์ ประเทศไทยได้ไลฟ์สดการเปิดตัวแบรนด์ Great Wall ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เราได้เห็นทิศทางนะครับของ Great Wall แล้วนะ ว่าเขาจะเปิดตัวรถ เก้า รุ่นใน สาม ปี และปีนี้เปิดตัว สอง ยี่ห้อ สอง รุ่นก็คือ Haval H หก และ ora good cat นี่คือการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของทาง Great Wall Motor และเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทาง autolifethailand dot tv นะครับก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารของ Great Wall Motor เกี่ยวกับทิศทางการตลาดและ Product ต่างๆนะครับของ Great Wall ในประเทศไทยนะว่าเป็นอย่างไร มีรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้น จากเมื่อวานที่ทางผู้บริหารทั้งสามท่านได้แถลงข่าวนะครับ Great Wall ในวันนี้นะครับประกาศตัวชัดเจนนะว่าขอที่จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ อี วี พี เอช อี วี และรถยนต์ที่มีพวงมาลัยขวานะครับของ Great Wall ส่งออกในภูมิภาคอาเซียนนี้ เขาลงทุนไปทั้งหมดนะครับ สองหมื่ สองพันหกร้อย ล้านบาทนะในเฟสแรกกำลังการผลิต แปดหมื่น คันต่อปี แต่ทาง Great Wall ยังไม่ได้บอกนะครับว่า แปดหมื่น คันเนี่ยภายใน สาม ปีนี้หรือเปล่าที่จะมีกำลังการผลิต แปดหมื่น คันเขายังไม่ได้เปิดเผยขนาดนั้น ยังคงเป็นความลับอยู่นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านะ แปดหมื่น คันเนี่ยก็ภายใน สาม ปี สี่ ปีนี้แหละเขาส่งออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และขายในประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะขายในประเทศตั้ง สี่หมื่น กว่าคันนะโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับแผนการของเขานะแผนการตลาดของเขาก็ถือว่าเยอะมากๆโดยวันนี้เรารู้แล้วว่าเขาบุกตลาดที่ Haval H หก เปิดตัวในเดือนมีนาคมอย่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในคลิปที่แล้วนะครับว่าเขาเตรียมที่จะเปิดตัว Haval H หก และ ora good cat ในเดือนมีนาคมพร้อมทั้งเผยทั้งสเปคเผยทั้งราคา แต่วันนี้นะครับเรามีรายละเอียดต่างๆเพิ่มมากขึ้นจากการที่ได้พูดคุยกับทางผู้บริหารบนเวทีจากการที่ได้พูดคุยกับแหล่งข่าวของ autolifethailand.tv นะครับเราจะมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะว่าเป็นอย่างไร Haval H หก จะใช้เครื่องยนต์อะไรเพราะทางผมเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ไอ ซี อี นะครับไม่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Turbo ไม่ใช่ พี เอช อี วี หรือเป็นไฮบริดนะครับทางผู้บริหารของ Great Wall นะครับก็ตอบแบบไม่ชัดเจนนะบอกว่า Product ของ Great Wall Motor ที่จะมาขายในประเทศไทยนะครับจะมีทั้งหมดเลยจะมีทุกรูปแบบ ไอ ซี อี คือเครื่องยนต์สันดาปในปกติก็มี Plug-in Hybrid ก็มี Hybrid ก็มีรถ อี วี หรือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีก็คือมีทุกแบบในวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสื่อจะพยายามจะบี้อย่างไรก็ตามนะผู้บริหาร Great Wall ก็ไม่ได้หลุดในเรื่องของ Product อะไรออกมามากมายนักเขาบอกแต่เพียงว่าเครื่องยนต์นะครับของ Haval เนี่ย เอช หก เนี่ยบอกได้ว่าเป็น เอ็กซ์ อี วี นะครับซึ่งหลายคนก็ตีความว่าอาจจะเป็นไฮบริดบ้างเป็น Plug-in บ้างนะครับแต่ผมขอยืนยันครับท่านผู้ชมครับ Haval H หก มาเป็นเครื่องยนต์ ไอ ซี อี ล้วนๆไม่มี Plug-in Hybrid ไม่มี Hybrid เราต้องฟังและต้องวิเคราะห์ด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะในตลาดเมืองนอกไม่มีเครื่องยนต์อื่นนะมีแต่เครื่องยนต์สันดาปในและในประเทศไทยเองทำไมผมถึงยืนยันและเชื่ออย่างนั้นเพราะการขึ้นลายการผลิต Haval H หก เนี่ยนะครับท่านผู้ชมไม่ทันแน่นอนครับถ้าเป็นเทคโนโลยีไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid และเขาจะส่งมอบ Haval H หก นะครับกลางปีนี้การขึ้นลายการผลิตไม่ทันแน่ๆถ้าเป็นเทคโนโลยี พี เอช อี วี หรือ Hybrid ไม่มีทางทันต้องเป็นเครื่องยนต์สันดาปในแน่นอนและเป็นการประกอบในประเทศที่โรงงานระยองในขณะที่ ora Good Cat ล่ะ ora Good Cat เนี่ยครับจะส่งในครึ่งปีหลังนะครับในไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่นั่นคือจะส่งมอบให้กับลูกค้าในช่วงครึ่งปีหลังเป็นการนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ประกอบในประเทศนะครับประกอบในประเทศจะมีแค่ Haval H หก เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับและเป็นเครื่องยนต์ ไอ ซี อี แน่นอนครับท่านผู้ชมครับอันนี้ยืนยัน confirm นะอันนี้วัดใจกันเลยนะ Autolife Thailand บอกครับว่า วัดใจกันนะครับท่านผู้ชมครับว่า Haval H หก ต้องเป็นเครื่อง ไอ ซี อี ไม่ยังไม่มี Plug-in Hybrid ตรงนี้นะครับก็ต้องจับตาดูนะครับว่าเขาจะสามารถสู้กับ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ได้หรือเปล่าเพราะ เอ็ม จี คู่แข่งเขามีเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid มีเทคโนโลยี Plug-in Hybrid มาแล้วแต่ Haval เองนะครับมาที่เครื่องยนต์สันดาปใน ไอ ซี อี และทำไมต้องมาที่เครื่องยนต์สันดาปในครับเพราะราคาค่าตัวเขาก็ต้องวางตำแหน่งสินค้าให้ดีนะเพราะวันนี้เนี่ยทางคุณดรงเองทางคุณจางเองซึ่งเป็นผู้บริหารของ Great Wall ก็ยืนยันชัดเจนแล้วว่าราคาจำหน่ายต้องเป็นราคาที่คุ้มค่าและผู้บริโภคพร้อมที่จะจ่ายด้วยสิ่งที่ทำให้ Great Wall มองอย่างนี้นะครับก็คือในเรื่องของเทคโนโลยี ความปลอดภัยและเทคโนโลยีทันสมัยต่างๆ ทางคุณณรงค์บอกว่าทางคุณณรงค์ยืนยันว่าจะใส่มาเต็มที่ในเจ้า Great Wall ในผลิตภัณฑ์ของ Great Wall ทั้งสิ้นนะครับและ Haval H หก คุณเห็นแน่ๆ Ora Cat คุณเห็นแน่ๆ นะครับในตัวเทคโนโลยีต่างๆเทคโนโลยีที่ผมบอกนี่ไม่ใช่แค่เพียงแค่ไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีในเรื่องของความปลอดภัยไฮเทคนะแต่มันยังเป็นเทคโนโลยีที่เขาที่ทาง Great Wall Motor นะครับใส่ไว้ในผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างเช่นการสั่งงานด้วยเสียงระบบ เอ ไอ ต่างๆนะครับระบบ Touch Screen ต่างๆต้องบอกว่า Great Wall เขามีดีไม่น้อยและเขาใส่เต็มมาด้วย ดังนั้นเนี่ยราคาต่ำเนี่ยผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้เห็น Great Wall ในราคาถูกๆแน่นอน Haval เนี่ยล้านอัพนะครับ Ora Cat ก็ต้องลุ้นกันนะครับ Ora Good Cat ก็ต้องลุ้นกันนะครับ เพราะ Ora Good Cat เองมีหลายรุ่น มีหลายรุ่น มีหลายแบตเตอรี่ มีหลายความจุและหลายสเปคเหลือเกิน ถ้าคุณเอารุ่นท็อปเข้ามานะครับ เปิดตัวผมเชื่อว่า Ora Good Cat เปิดตัวที่รุ่นท็อปที่แบตเตอรี่ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ระยะทางไกลประมาณ ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ถือว่าไกลมากๆต่อการวิ่งต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะ Ora Good Cat เนี่ยถ้าดูตามสเปคแล้วเนี่ยเขาใหญ่กว่า Honda Jazz อีกนะ คือไม่ได้เป็นรถกระจิ๋วหลิวนะท่านผู้ชม อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า Ora Good Cat คือรถขนาด C segment ที่เป็น hatchback นั่นแหละนะครับเขาถึงวางแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ได้วิ่ง สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรได้ ดังนั้นราคาไม่ต่ำแน่ๆ แต่อาจจะต่ำล้านนะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่ในเดือนมีนาคม เขาเปิดตัวในเดือนมีนาคมและเริ่มส่งมอบนะ ถ้าเป็น Haval นะครับกลางปีนี้ส่งมอบ Ora Good Cat ครึ่งปีหลังเริ่มส่งมอบ นี่คือแผนการตลาดของเขานะ สอง รุ่นนี้ชัดเจน และอีก สอง รุ่นที่เขาจะขายล่ะ เพราะวันนี้เขาประกาศแล้วว่าในปีนี้เขาขาย สี่ รุ่น แต่ถ้า สาม ปี เก้า รุ่น อีก สอง รุ่นที่เหลือคืออะไรครับท่านผู้ชมครับ ในปลายปีนี้เราได้เจอ SUV ขนาดเล็กของเขาอีกคันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้า Haval First Love นะครับ ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วเองนะที่ประเทศจีน และตัวนี้ก็จะประกอบในประเทศไทยนะครับ คือ Haval First Love ตัวนี้เนี่ยมาแข่งกับใครครับ มาแข่งกับ Honda เอช อาร์ วี มาแข่งกับ Toyota Corolla Cross ไซส์ body ดีนะ ตลาดนี้ เอ็ม จี แซด เอส อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งสิ้น นี่คือคู่แข่งของ Haval First Love เพิ่งเปิดตัวไปใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบเบนซิน ไม่มีเครื่องไฮบริดเหมือนกัน ไม่มีปลั๊กอินไฮบริดเหมือนกัน ก็เป็นเทคโนโลยีในเรื่องของ ไอ ซี อี และอีกหนึ่งรุ่นที่เขาจะเข้ามาจำหน่ายนะครับ ในปลายปีเลยนะ เปิดตัวในงานมหกรรมยานยนต์เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ในปลายปีเนี่ยก็คือเจ้า Ora R1 นั่นเอง หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่สุดของ Ora ของ Great Wall Motor ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยวิ่งได้ สามร้อย กิโลนะ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง ในประเทศจีนเปิดตัวที่ราคา สี่แสน กว่าบาท มีผู้ที่นำเข้ามาใช้เองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ที่ราคา หกแสน บาทนำเข้ามาเองนี่ หกแสน เจ้ารถไฟฟ้าตัวนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ จะเป็นรถไฟฟ้าที่มีราคาที่ค่อนข้างจะจับต้องได้ ไม่ใช่ Ora Good Cat นะ Ora Good Cat เนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงสูงหน่อย เพราะคุณดูจากไซส์ได้ คุณดูจาก performance ของเขาได้ เขาไม่ใช่เป็นรถราคาถูกแน่นอน แต่ Ora R1 นี่แหละจะเป็นรถราคาถูกเพราะออปชั่นไม่ได้หรูหรามากมาย เป็นรถขนาดเล็กวิ่งอยู่ในเมืองเป็นหลัก วิ่ง สามร้อย กิโลก็ไม่น้อย ตัวนี้ทำราคาได้ หกแสน เจ็ดแสน ได้ แต่ Ora Good Cat ไม่ได้แน่นอนครับ นี่คือในปีนี้ของเขา และปีต่อไปเราจะได้เห็น Product อะไรของ Great Wall Motor รถกระบะไฟฟ้า Poer เราได้เห็นแน่ๆนะครับจาก Great Wall Motor เขาจะบุกตลาดรถกระบะแบบบ้านๆแบบทั่วไปเนี่ยผมว่าเหนื่อยมากๆ ทาง Great Wall เขาคิดอยู่แล้วครับว่าเขาต้องหาจุดต่าง เขาต้องการที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยี ต้องการเป็นผู้นำในความเป็นรถไฟฟ้า รถกระบะก็จะเป็นรถไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็น่าสนใจนะเพราะแรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่ Great Wall เข้ามานะครับ ทางผู้บริหารจากจีนเนี่ยต้องการที่จะเปิดตลาดแบรนด์ Great Wall เนี่ยด้วยรถกระบะ แต่ผู้บริหารชาวไทยที่มีประสบการณ์การตลาดในประเทศไทยเรื่องรถกระบะเถียงกันหัวชนฝาว่าไม่เอา ยากมากๆ ถ้าจะเปิดแบรนด์ด้วยรถกระบะ และในวันนี้ชัดเจนครับว่าแนวคิดของผู้บริหารชาวไทยก็ได้รับการรับฟังจากผู้บริหารชาวจีน และรอ Product ตัวต่อไปของ Poer ที่เป็นรถกระบะไฟฟ้า น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ มาแบบ high-end แน่ๆ ในราคาแบบนี้ในทรงแบบนี้ แต่ราคาเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะ แล้วมีอะไรอีก Product ของทาง Great Wall Motor นะครับ เก้า รุ่นใน สาม ปีที่แน่ๆ อีก หนึ่ง คันนะครับ อีกหนึ่งรุ่นคือเจ้าเว่ยนั่นเองเว่ยเนี่ยนะครับเป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ภายใต้ umbrella ภายใต้ร่มของ Great Wall Motor นะครับเว่ยนี่คือแบรนด์ที่หรูหราที่สุดไฮโซที่สุดของ Great Wall เขามี วี วี เซเว่น นะครับตัวนั้นเป็น SUV หรูที่เขาใส่เทคโนโลยีชั้นนำทั้งหมดของ Great Wall ลงไปในเจ้า วี วี เซเว่น ซึ่งทาง Great Wall Motor ประเทศไทยเองเนี่ยผมยังไม่ทราบนะว่าเขาจะกล้าที่จะนำเจ้าเว่ยเข้ามาจำหน่ายหรือเปล่า หรือว่าประกอบหรือเปล่า เพราะว่าแน่นอนครับเมื่อเทคโนโลยีเยอะความไฮโซเยอะความไฮเทคเยอะราคาสูงแน่ๆ แต่เขาจะนำเว่ยแท้งเข้ามานะครับ เจ้าเว่ยแท้งนี่ก็คือรถ SUV แบบรถตรวจการนั่นเองนะ เป็นรถ SUV หรูที่มีลักษณะบึกบึน อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในภาพประกอบนี้นะ บึกบึนมากสวยมากๆ ผมว่าถ้าตัวนี้เข้ามานะ ขายกันกระจัดกระจายเหมือนกันนะครับ นี่คือการคาดการณ์และการสัมภาษณ์ของผมนะ ว่าเกี่ยวกับ Product ต่างๆของ Great Wall Motor อย่าง First Love อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับ First Love ถ้าชื่ออีกรุ่นก็คือ Haval H สอง ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะ ใหญ่กว่า เอช อาร์ วี ยาวกว่า Toyota Corolla Cross แรงม้าที่เขามีก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร จีนขายกันอยู่ที่ เจ็ดแปด แสนบาทนะครับ มาไทยก็ เก้าแสน หรือเปล่าต้องลุ้นกันน่าสนใจมากๆ วันนี้ดูจากทรงการให้สัมภาษณ์ของทางผู้บริหาร Great Wall ก็มาทรงดีนะ เขาไม่บอกเป้าการขาย เขาไม่บอกส่วนแบ่งการตลาดที่ตั้งเป้าไว้ เขาบอกแต่เพียงว่า สาม ปีแรก นับตั้งแต่วันนี้เนี่ยนับตั้งแต่วันเปิดตัวเนี่ยเขาขอสร้างแบรนด์ ไม่ขอเน้นยอดขาย ขอการสร้างแบรนด์ ขอการสร้างการรับรู้ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าชาวไทยก่อน เรื่องยอดขายเขามีอยู่แล้วล่ะเขามีเป้าอยู่แล้วล่ะนะครับลงไป สองหมื่น กว่าล้านไม่มีเป้าขายได้อย่างไรเขามีแน่นอนแต่สิ่งที่เขานำเสนอก็คือในเรื่องของการสร้างแบรนด์มากกว่า เขาต้องการที่จะเป็น Top of Mind ในรถทุกกลุ่มที่เขานำเข้ามาจำหน่าย SUV นะครับ Haval ก็จะเป็น Top of Mind ลูกค้าจะซื้อรถไฟฟ้าต้องนึกถึง Great Wall ถ้าลูกค้าจะซื้อรถ SUV ต้องมีชื่อ Great Wall เข้าไปเกี่ยวเนื่อง นั่นคือเป้าหมายของเขา ซื้อหรือไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่ง แต่แบรนด์ Great Wall ไม่ว่าจะเป็น Haval ไม่ว่าจะเป็น Wey ไม่ว่าจะเป็น Ora ไม่ว่าจะเป็น Poer ที่เป็นรถกระบะ จะต้องเป็นหนึ่งในชื่อที่อยู่ในใจลูกค้าเสมอ เมื่อคุณต้องการซื้อรถใหม่ น่าสนใจน่าสนใจว่าเขาจะทำได้ไหม สิ่งหนึ่งที่เขาจะใส่ก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีที่เยอะที่สุดในคลาส เทคโนโลยีรถไฟฟ้าแน่นอน เทคโนโลยีรถยนต์ Plug-in Hybrid แน่นอน ปีหน้าเราจะเห็นพวกนี้เต็มๆ ปีนี้ก็มีรถไฟฟ้า อี วี ซึ่งสะท้อนด้วย Product ของ Ora นั่นเอง และหลายๆท่านนะครับสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วความมั่นใจในเรื่องของบริการหลังการขายจะเป็นอย่างไรล่ะ ความมั่นใจในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของการซ่อมบำรุงจะเป็นอย่างไร ทางผู้บริหาร Great Wall บอกนะครับว่าในปีแรกเนี่ยเขาจะมีศูนย์บริการทั้งหมด สามสิบ แห่งทั่วประเทศ แต่ในวันนี้นะ เท่าที่ผมเช็คมาก็ยังเหนื่อยอยู่ เพราะรูปแบบการลงทุนการเป็นตัวแทนจำหน่ายการเป็น dealer ของ Great Wall Motor แตกต่างจากรูปแบบการเป็น dealer ของรถยนต์แบรนด์อื่นๆอย่างเห็นได้ชัด การลงทุนมาจากตัว dealer ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างมาจาก dealer แต่การบริหารงานบุคลากรจะมาจาก Great Wall Motor ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ จะส่งหัวหน้างานเข้ามานะครับ หัวหน้างานฝ่ายเซลล์ หัวหน้าฝ่ายบริการหลังการขายเข้ามาดูแล สอง คนด้วยกัน นี่คือโครงสร้าง dealer นี่คือโครงสร้างที่ Great Wall Motor วางเอาไว้ให้ dealer ทุกรายทำขายและบริการหลังการขายเป็นคนของ Great Wall Motor น่าสนใจน่าสนใจ ทางคุณณรงค์บอกว่ารูปแบบบริการหลังการขายรูปแบบของ dealer การให้บริการต่างๆ จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จะไม่ใช่รูปแบบที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ โดยทางคุณณรงค์นะครับได้บอกว่ารูปแบบการให้บริการของทาง Great Wall เนี่ยจะใช้คำว่า New User Experience Concept หรือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของลูกค้าเลยนะ เริ่มตั้งแต่การค้นหาข้อมูลของลูกค้า การเปรียบเทียบรุ่นรถ การทดสอบรถ การเลือกซื้อรถ และการขอสินเชื่อ รวมถึงการส่งมอบรถ ทุกอย่างเนี่ยลูกค้าจะไม่เคยเจอในแบรนด์ไหนมาก่อน จะมาเจอที่ Great Wall เท่าที่ผมทราบคือทุกอย่างจะเป็นการออนไลน์ dealer ไม่มีสต็อกรถนะครับ มีเฉพาะรถโชว์เท่านั้น ไม่มีสต็อกรถไว้ให้ลูกค้า ลูกค้าตัดสินใจซื้อเมื่อไหร่ ถึงจะสั่งผลิตและส่งมอบให้ลูกค้า นี่คือรูปแบบที่เราทราบมาในแบบนี้ และหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ dealer กำลังมองในเรื่องนี้อยู่ว่าจะ work หรือไม่ work เพราะไม่มีใครเคยเจอในรูปแบบนี้มาก่อน ได้มีการถามนะครับคุณณรงค์ว่า เอ๊ะ แล้วศูนย์ซ่อมอย่างที่บอก สามสิบ แห่งในปีนี้ จะทำอย่างไรจะพอหรือเปล่า คุณณรงค์บอกว่าในเบื้องต้นนะครับ จะมีบริการที่เรียกว่าบริการการซ่อมบำรุงถึงหน้าบ้านคุณเลยนะ มีคนมารับรถคุณเพื่อไปซ่อม เหมือน New Normal ที่เราเจอกันอยู่ในโควิดอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเอารถเข้าศูนย์เอง มีเจ้าหน้าที่ของ Great Wall Motor มารับรถเพื่อไปซ่อมและนำรถมาส่ง เออ ไหวไหมอ่ะ ผมว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะจำนวนรถในช่วงต้นอาจจะทำได้นะครับท่านผู้ชมในจำนวนปริมาณรถที่มีไม่ยากไม่มากน่าจะทำได้แต่วันหนึ่งที่ปริมาณรถเยอะขึ้นผมว่ามารับรถถึงบ้านและนำรถไปซ่อมและนำรถมาส่งคืนเนี่ยยากมากน่าจะเหนื่อยด้วยและต้นทุนก็สูงขึ้นมาด้วย นะครับรวมถึงการมี mobile service รถบริการเคลื่อนที่นั่นเอง นะตัวนี้เขาก็จะมีตัวบริการพวกนี้เข้ามาให้กับลูกค้า ตรงนี้ต้องรอดูครับท่านผู้ชมครับผมยังบอกไม่ได้ว่า work หรือไม่ work ทราบแต่ว่าทราบแต่ว่านะครับนักลงทุนที่เข้าไปพูดคุยกับ Great Wall Motor ในการเป็น dealer เนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นี่คือแหล่งข่าวผมที่เป็นนักลงทุนนะครับหลายคนหลายท่านบอกมาในเสียงเดียวกันว่ายังงงอยู่ยังไม่ค่อยมั่นใจอยู่แต่ตรงจุดนี้เรารอดูนะครับยังไม่ว่าเขาว่ารูปแบบของ Great Wall ดีหรือไม่ดีนะนี่คือสิ่งที่มีการพูดถึงกันในมุมนี้แต่ผมเองนะครับเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องเปิดโอกาสให้กับแบรนด์ใหม่ๆทุกคนมันมีก้าวแรกทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับก็ต้องต่อแตะต่อแตะกันไปแต่ดูจากเม็ดเงินลงทุนดูจากการเอาจริงเอาจังของเขาดูจากการแถลงข่าว Great Wall Motor ลุยประเทศไทยจริงๆแน่นอน Product เขามีให้เห็นแล้วนะครับว่าจะเป็นตัวไหน Autolife Thailand ไปสืบทราบมาอีกว่าจะเป็นตัวไหนนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับทราบให้ท่านผู้ชมได้เตรียมตัวเนิ่นๆว่าตลาดรถยนต์เมืองไทยมีผู้เล่นมากขึ้นอีกหนึ่งเจ้าแล้วและเป็นเจ้าที่ใหญ่มากๆด้วยก็น่าสนใจเขากระโดดเข้ามาในประเทศไทยเขาจะผลักดันให้ประเทศไทยให้ลูกค้าคนไทยมีประสบการณ์กับรถไฟฟ้ามากขึ้นทาง Great Wall ทางผู้บริหาร Great Wall Motor นะครับบอกว่าอยู่ในระหว่างการลงทุนทำสถานีชาร์จที่เป็น flagship เรียกว่าสถานีชาร์จต้นแบบของ Great Wall เนี่ยเขากำลังลงทุนอยู่เขากำลังจะขึ้นพวกสถานีชาร์จต่างๆนี้เพื่อผลักดันให้ลูกค้าคนไทยเนี่ยกล้าใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นก็เช่นเดียวกับ เอ็ม จี แล้วครับ เอ็ม จี ก็ลงทุนในเรื่องของสถานีชาร์จมหาศาลเหมือนกันในอีกหนึ่งปีถึงสองปีข้างหน้า Great Wall ก็เดินตามกันแต่ Great Wall บอกว่าจะมีในสามรูปแบบด้วยกันคือเขาลงทุนเองเขาลงทุนร่วมกับหน่วยงานรัฐและเขาลงทุนร่วมกับเอกชน ในเรื่องของสถานีชาร์จก็อยากเห็นเหมือนกันว่าในรูปร่างหน้าตาแบบไหนและรถไฟฟ้าของ Great Wall เขาก็ยืนยันชัดเจนว่าจะต้องเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงไม่ใช่รถไฟฟ้าที่มี range ระยะทางที่น้อยๆเขาไม่เอาเข้ามาแต่ต้องใช้งานได้จริงเพื่อเปิดประสบการณ์การใช้รถไฟฟ้าของคนไทยประสบการณ์เปิดจริงๆแต่ก็อยู่ที่ราคาที่เขาจะวางจำหน่ายด้วยนะครับเพราะเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีอื่นๆด้วยและอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบครับเขาไม่ได้มาในความเป็นรถถูกเขามาในความเป็นรถจีนที่มีเทคโนโลยีที่สูงและเขาบอกว่าเขาคุ้มค่าพอที่ลูกค้าจะคิดว่าราคาที่เขาตั้งนั้นคุ้มค่าและคุ้มกับเงินที่จ่ายไป อยากทราบครับอยากเห็นครับว่าเป็นอย่างไรเพราะราคาขายอย่างเดียวไม่ใช่ปัจจัยแน่นอนครับบริการหลังการขายศูนย์บริการทุกอย่างคือปัจจัยร่วมที่คุณจะตั้งราคาขายว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ได้ตรงนี้น่าสนใจและน่าติดตามครับแล้ว Autolife Thailand แน่นอนครับจะต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อนำมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับว่าทาง Great Wall Motor เคลื่อนไหวอย่างไรในตลาดรถยนต์เมืองไทยและส่งผลกระทบอย่างไรกับคู่แข่งคู่แข่งมีการปรับตัวรับมือกันอย่างไร Autolife Thailand จะนำมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบแน่นอนครับและในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ